ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเปิดดวงความรัก สิบสอง ราศีครึ่งปีหลังนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้นะคะ อาจารย์นีน่าจะมาเปิดดวงนะคะ ของชาวราศีกันนะคะ เจาะลึกทุกเรื่องนะคะ ชัดมากนะคะ เราจะมาทำนายดวงนะคะ เราจะมาเปิดดวงด้วยไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์เป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของหมอนีน่าแม่นๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์จะใช้พลังจิตที่มีอยู่นะคะ เชื่อมไปที่ไพ่พระพิฆเนศดวงตาสวรรค์เพื่อให้เกิดความแม่นยำและหยั่งรู้อนาคต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ได้เชื่อมจิตไปที่ไพ่พระพิฆเนศเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ดวงของชาวราศีกันนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ต้องให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความรักนิดนึงนะคะ คุณได้ไพ่สิบหกนะคะ หมายถึงความรักของคุณนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ มีปากเสียงนะคะ ทะเลาะกันนะคะ อาจจะมีการแยกทางกันในเรื่องของความรัก เพราะมีไม่เข้าใจกันนะคะ ได้ไพ่ปีศาจนะคะ ต้องระมัดระวังคำพูดคำจานิดนึงนะคะสำหรับผู้ใดนะคะที่ คิดว่ากำลังคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะ อาจารย์อยากให้คุณใช้เวลานะคะ คบหากันไปนานๆนิดนึงอย่าใจร้อนนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ถือว่าที่ผ่านมาความรักของคุณค่อนข้างที่ผ่านมาไม่ค่อยดีนะคะ มีปากเสียงทะเลาะกันนะคะ ถึงขั้นอยากจะเลิกกันไปนะคะ แต่มันเลิกกันไม่ได้นะคะ ของชาวราศีกันนะคะ มันคล้ายๆว่าเป็นวิบากกรรมเก่านะคะ บางทีก็เลิกกันไปแล้วก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมหลายครั้งหลายหนนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงความรักนะคะ เพราะความรักของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าได้ไพ่พระแม่อ่าอุมานะคะ ทรง ทำร้ายนะคะ หมายความว่าต้องระมัดระวังคำพูดคำจานะคะ ในเรื่องของครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ แล้วก็ ความสัมพันธ์ของแฟนของคุณและคู่ของของคุณนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพเป็นพิเศษเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของคุณนะคะ อาจจะล้มป่วยกระทันหันก็ต้องระมัดระวังและใส่ใจดูแลสุขภาพเป็นพิเศษนะคะ ในคู่ครองของคุณครึ่งปีหลังนี้ นะคะ ส่วนที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่แย่นะคะ ก็จะพัฒนานะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ผู้ใดที่เคยทะเลาะกันนะคะ หรือเคยแยกทางกันไป ก็มีโอกาสที่จะ return ความสัมพันธ์กลับมานะคะ มีความเข้าอกเข้าใจนะคะได้ไพ่พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะ หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะกลับมา return นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีการความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการแต่งงานนะคะ และได้เจอเนื้อคู่ที่แท้ของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของราศีกันย์นะคะ แต่ที่ผ่านมาแล้วอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ แต่ครึ่งปีหลังนี้ดวงคุณอาจจะเปิดในเรื่องของความรักนะคะ และเลขนำโชคของชาวราศีกันย์นะคะได้เลขหกสิบสองค่ะ ก็ลองนำมาเสี่ยงโชคดู ส่วนสีนำโชคนะคะ เราจะมาเสี่ยงทายด้วยริบบิ้นของขวัญนะคะ ว่าคุณได้ สีนำโชคอะไร ค่ะ ได้สีส้มนะคะ ก็ลองมาเสี่ยงโชคดูนะคะ วันที่อยากมีโชคก็ใส่เสื้อสีส้มนะคะ ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ส่วนวิธีการเสริมดวงนะคะ ความรักนะคะ ถ้าผู้ใดมีปัญหากันมีปากเสียงนะคะ วันนี้อาจารย์มีเคล็ดลับเสริมดวงความรักให้คุณมั่นคงยาวนานนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้คุณนำเทียนสีชมพูนะคะ ไปถวายนะคะ เขียนชื่ออวันเดือนปีเกิดนะคะ ไว้ที่เล่มเทียนนะคะ เป็นคู่นะคะ และจุดที่หน้าพระประธานนะคะ ทำแบบนี้ทุกเดือนก็จะเป็นการเสริมชีวิตให้พบแต่ความสว่างไสวนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ให้คุณนะคะพยายามนะคะ ใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์นะคะ ใช้ความเยือกเย็นนะคะ และ ที่สำคัญนี้นะคะ ให้นะคะสวดมนต์ถือศีลนะคะนั่งสมาธิและก็แผ่เมตตาทุกวันและกล่าวคำขอขมากรรมในเรื่องคู่ครองนะคะ ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้นนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้พบคู่แท้ของคุณนะคะ ก็อาจารย์ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ เราจะกลับมาพบกันในรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ เราจะมีการทำนายดวงนะคะ เปิดดวงนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์รอบรายเดือน และมีเลขนำโชคสีนำโชคเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะคะ และสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การสนับสนุนหมอนีน่าแม่นๆคนนี้นะคะ และให้โฆษณาดีๆนะคะอาจารย์จะพัฒนารายการให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ และมีสาระดีๆนะคะ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้อาจารย์ก็ขอจบคำทำนายนะของราศีกันย์นะคะครึ่งปีหลังเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ